ชวนหยอดวุ้นดอกเดซี่ค่ะ เริ่มจากทำเกสรก่อนนะคะ ตักวุ้นใส่ถ้วยมาเล็กน้อยค่ะ ตุนจะใช้เป็นสีเขียวขี้ม้านะคะ หยอดลงไปตรงส่วนเกสรจนครบ สิบสอง พิมพ์ค่ะ ตักวุ้นมาอีกหนึ่งส่วนนะคะ ประมาณ สามร้อยหกสิบมิลลิลิตร ค่ะ วันนี้จะหยอดไล่ทั้งหมด สี่ เฉดสีนะคะ สีแรกหยอดด้วยสีฟ้าค่ะ สีนี้จะเป็นสีที่อ่อนที่สุดนะคะ ตูนจะหยอดสีละ สาม ดอกค่ะ เมื่อหยอดเสร็จแล้วนะคะนำวุ้นกะทิถ้วยเดิมค่ะ ทีนี้เราจะหยอดสีน้ำเงินเพิ่มลงไปค่ะ ทุกครั้งที่ผสมสีตูนจะเริ่มจากหยดน้อยๆก่อนนะคะ แล้วลองคนสีดูค่ะ ถ้าสียังอ่อนเกินไปแล้วเราค่อยหยดเพิ่มค่ะ สีนี้จะเป็นสีที่เข้มขึ้นมาในเฉดที่สองค่ะ ต่อด้วยโทนสีที่สามค่ะ ใช้สีน้ำเงินหยดเพิ่มลงไปอีกค่ะ ให้เขาเข้มขึ้นมาในอีกระดับหนึ่งค่ะ โทนสีสุดท้ายนะคะ ตูนจะใช้น้ำกะทิถ้วยเดิมและหยอดสีม่วงลงไปค่ะ เพื่อเป็นการปรับโทนฟ้าเขานิดนึงนะคะ ให้ออกเป็นฟ้าอมม่วงค่ะรอวุ้นเซตตัวนะคะ แกะเขาออกมาได้เลยค่ะ เราก็จะได้เป็นดอกเดซี่โทนสีฟ้าไล่ระดับสี่เฉดสีแบบนี้นะคะ ลองนำไปทำกันดูค่ะ